ครับตื่นเต้นครับก็ดีใจครับได้มาฉลองกองบุญให้กับคุณแม่สำราญเฮาอุทิศส่วนกุศลผลบุญหาท่านผู้ใหญ่ประเสริฐเนาะครับจะมันดีใจเอ้ามื้อนี้มีหลายรูปแบบมักแบบลำซิ่งเดี๋ยวให้คนหนุ่มคนสาวเขาซิ่งแต่เฮากับลำก่อนไปได้จักน้อยก็ให้พี่น้องได้ฟ้อนแก้หนาวคือกันเนาะครับ เอาละผมเนี่ยครับรับซื้อว่าคำผุนหน่อยบางมาแข้งล่ออ่อรูปกะล่อคมคำ เป็นหมอลำภาคอีสานบ้านผมอยู่ใสอยู่บ้านโพน้อย โพน้อยบ่แม่นค่อยน้อย ขึ้นตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเกตปองเยี่ยม29แม่บ้านใด ขั้นไปทั้งบุญให้ไปหามาแวงให้ไปยามผมเน่ดื้อแม่ศรัทธา อันนี้แม่นบ้านเกิดเมืองนอน จริงๆแล้วข่อยบ่เคยล่ำภาคอีสานดอก ข่อยล่ำอยู่กรุงเทพมหานครเพราะว่ากรุงเทพกับบ้านเฮาเนี่ยมันล่ำบ่คือกัน อยู่ทางพุ่นเนี่ยเขาล่ำมวนมวนฟอดงามๆจังไดก็ได้ นครปฐมนครนายกปราจีนบุรีสระบุรีลพบุรีทั้งพุ่น ข่อยบ่เคยมาทั้งนี้แต่ว่ามาเมื่อนี้ถือว่าข่อยเอาบอกเผาเนี่ยมาขายสวน พี่น้องให้กำลังใจ แสดงว่าบ้านชาติเฮานี่รักษาประเพณีวัฒนธรรมหมอลำไว้ ซุมื้อนี่หมอลำโอลำแคดเนี่ยบ่ค่อยมีละเด้ ฉะนั้นแล้วแสดงว่าปู่เจ้านายเฮาตลอดฮอดเพราะผู้ใหญ่ประเสริฐผู้เพิ่นตายเนี่ยเพิ่นอนุรักษ์หมอลำแคนลำโอไว้ข่อยก็เลยได้มา ด้วยบุญบารมีของเพิ่นเอาละ อีตอนก่อนเข้าพรรษานั้น บ้านข่อยน้ำท่วมพนมไพร ก็บ่รู้ว่าศรีสะเกษสุรินทร์ท่วมบ่ ท่วมบ่แม่ ท่วมคือกันบ่ บ่ท่วมโอ้ยบ้านผมอำเภอพนมไพรน่ะออกที่วี่ก่อนหมู่เลย ครับจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำท่วม แต่ว่าก่อนน้ำสีท่วมอีตอนสีเข้าพรรษานั้น แล้งแล้ง แห้งจนว่าเขาสิตายเบิด พ่อเขาสิตายบ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยพาลูกบ้านเนี่ยไปแห่นางแมวซึ่งนางดุง บ้านนั่นก็ซึ่งบ้านนี่ก็ซึ่ง แมวตายตั้งหลายตัว บัดแมวตายแล้วหลังจากนั้นได้เดือนกว่าๆฝนเทลงบะสัน น้ำท่วมเบิด ฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้คอยเลยสิเว้าเรื่องน้ำ เพิ่นว่าเขาอยู่เราเอามาใส่ลงสี สีออกมาแล้วก็เลยเป็นข้าวสาร ต่อจากนั้นเอาข้าวสาร มาแล้วเอาไปหนึ่งหนึ่งออกมาแล้วก็เลยเป็นข้าวเหนียว คันเป็นข้าวเหนียวเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวไปใส่กล่องเลยฮะเนี่ย เอาข้าวเหนียวไปใส่ไหซื้อแป้งมาใส่มักไว้หลายมือหลายขึ้นมันเลยเกิดเป็นเหล่า เพิ่นก็เลยว่าน้ำขุ่นๆมันไหลออกจากไห ขั้นแม่น้ำใสๆมันไหลออกจากขวด ขั้นไหลออกจากขวดแล้วจังซี่มันไหลไปใส ก็เลยไหลเข้าปากอ่าว อันเสือสีสมน่ะเป็นอ่าวให้ได้เด้อนั่นเบิ่งส่งที่คือกว่ามูอยู่ <laughs> จากปากอ่าวน้ำใสๆก็เลยไหลลงข้ออ่าว จากข้ออ่าวน้ำใสๆก็เลยไหลไปข้างอยู่ท้องน้อยของอ่าว เดี๋ยวฮันนี่หอดมือดีขึ้นดี อ่าวเสียสีสมบ้านชาต ก็เลยนัดกันกับอาหมอลำเป็นอาให้เด้อยืมจะขึ้นในนัดวันไหนพุ่น รีสอร์ทระเวียงพุ่น เลยไปจ่ายค่ารีสอร์ท250 บาทฟาด3 ชั่วโมง ต่อจากนั้นบ่ท่านโดนอ่าวก็เลยปล่อยน้ำจากท้องอ่าวเลยไปเข่าท้องอ่าวมันไปฆ่าอยู่หัวพุงเฮ็ดทองปุง อุ้งลง เฮ็ดทองปุง อุ้งลง เป็นคน โอ้ยละน้อ ซื้อ8 5มันออก2 3เลขหีแม่มึงเอ้ย เอาละ ในมือนี้คุณ สุนิต บ่ถนัดปะไหนกับคุณนภาพรคุณแม่สำราญถือว่ามือนี้เป็นมือเลิกงามยามดีล่ะพี่น้องเป็นมือสัตว์ท่าทานมาบรรจบถือเป็นวัดนัดปุพี่น้องมาอะไรบ้านถือเป็นการมาเชื่อมสัมพันธ์เมตตาภาพบอกให้ญาติพี่น้องไปโฮมทอนโฮมบุญผู้ลองคนว่ามากินข้าวปุ่นลองคนว่ามาฟังลำบอนได้ทำสาโทกะโฮกันไปเฮือนนั่นให้ได้ยังให้ได้บันเห็นกันเบิดสุบอนบัดเขาลำจังได้ฟอดเมาเหล่าจังว่าอายสังเกตเบิ่งพี่น้องไก่มาตั้งแต่หมอแดงว่านสมกับงานของเฮามวนกันในมันเลวส่วนบางเงินคำเกี่ยวแนวใดก็หมายขาดตึงศาสตร์หมอนเสือพอมาหุ้มทอนใส่กันนอกจากนั้นก็ถือว่ามายามเด้อน้อแม่เนาะจากกันนานหลายปีโชคดีจังมาพ่อโจได้น้องมาเห็นหน้าพี่บ้าจ่าถามเขาถามเขาเข้าเรื่องเขาแล้วกินเหล้ามวนกันแล้วกินเหล้ามวนกัน แม่นว่าเอาเด้อขันมาเห็นดาจิขอจ่าเจียวหน่อยมาเห็นดาจิขอจ่าเจียวหน่อยขันแม่นพ่อท่านน้อยเสียเอาจอยบ่บังพี่ใจลำนี่มันมากรูปร่างมากรูปร่างเจ้ากระสร้างทำเฉยสิบ่หัวซาเลยสร้างเสยคือบาประสงค์สรรหาการุณาคนกันตำเดินละตำไอ้ใจลำจอกกันมองเยี่ยมเยี่ยมกายถ่ายเอ้ยถ่ายไม้ลายแทนอสวยถ่ายเอ้ยถ่ายไม้ลายแทนอสวยหมวยเอ้ยมวยเจ้าผู้มวยผมดกผู้กกผมดำบ่ลำมองเมินจองบ่มองเมินนะก็มองมาเมินใหม่มองเมินนะก็มองมาเมินเมื่อยความหลักเอ้ยทำไอ้ใจมองมวยทำไอ้หัวใจก่วยดังชะนี้งอยไม่ ยามแรงให้สิวีวีบอนบอนยามแรงให้สิวีวีบอนบอนไปใช้ผ้ากูสไปนอนให้ได้ชะนีตุกเด้อละทุกอยู่ในโลกนี้ก็บ่ทอความรักอกใจอยากสิแบ่งปิ่นไหลบันที่นอนคืนฝันให้ฝันปิ่นบาปวงใจห่วงบันและไปยามสอนรวมนอนถูกเลิศลำไปยามคำเที่ยวขอถูกเลิศลำไปยามคำเที่ยวขอสิบ่หลู่ต้นบ่บ่าวพี่ชัยขอเกี่ยวพอเดี๋ยวลองยิ้มหวานหวานนิดหน่อย ลองยิ้มหวานหวานนิดหน่อยโอ๊ตพอยิ้มหน่อยหน่อยสิพ่อมวยไม่ยิ้มเป็นไรผู้ลองยิ้มเป็นไร เป็นไรผู้ลองยิ้มเป็นไรเจ้าผู้น่าละมอยไม่ทำให้เจ้าคือผู้วันหน้าน้องนั่นไปลองยิ้มยิ้มยิ้มเหลือว่าความรักยิ้มไปอิ่มแล้วโสกีสาวหมอลำในคืนนี้คันจะมีแฟนเหลวมีผัวแล้วก็พาแก้วยังกิวมีผัวแล้วก็พาแก้วยังกิวเชิญมายิ้มกันอยู่เชิญมายิ้มกันแล้วมาตีคิวใส่กันมาตีคิวใส่กัน โอ้ย ก็ไปย่านเฮ็ดหยังมันบ่แม่นมือข่อยเด้มือเสียสุรินทร์พุ่น ว้าย คันบายนี่ก็เป็นมือเสียสุรินทร์คันจับก็เป็นมือเสียสุรินทร์พุ่น ไปหาย่าน อะ ใจเย็นๆมื้อนี้บุญหลายสายยาว ค่อยนำมาเพิงบุญบารมีท่านผู้ใหญ่ประเสริฐพยุงตน มื้อนี้คุณแม่สำราญพร้อมลูกพร้อมหลานทุกคนมีความกตัญญูกตเวทีกตัญญูแปลว่ารู้คุณกตเวทีแปลว่าตอบแทนคุณบ่แม่นพ่อผู้ใหญ่ประเสริฐตายต่างถิ่มเผาผีต่างเอาทานตายไปแล้วก็แล้วบ่มีเอื้อเอาหา อีแม่สำล้านคิดฮอดพ่อประเสริฐหลายหลาย คันที่โทรศัพท์ไปหาพ่อเสริฐจักเล่าใส่เบอร์หยัง สิเขียนจดหมายส่งไปกับบ่ฮู้บ้านเลขที่ ความหนักใจเฮ็ดอึ้งตึงอยู่ประเดี๋ยว2 ปีแล้วก็แล้ว3 ปีแล้วก็แล้วเอาจังสี่ซะไปปรึกษาลูกสาวลูกชายลูกไผ่ลูกเขย ฮอดมือดีขึ้นดีนี่ส่งกองบุญให้พ่อเขาซะ เลยได้เกิดเป็นมือนี่ขึ้นมาแสดงว่าแนวใด แสดงว่าแม่สำราญเป็นภรรยาที่ดีรักสามียิ่งชีวิต ตายไปแล้วยังทำบุญไปหาคุณสุนิตคุณภาพร ลูกสาวลูกชายยังพร้อมพบตบมือส่งกองบุญไปพร้อมเรียกว่าแนวใดเรียกว่ามีความกตัญญูกตเวทีกตัญญูแปลว่ารู้คุณกตเวทีแปลว่าตอบแทนคุณ ข่อยขี่รถเขามาเขตตำบลระเวียง โนนนารายณ์เนี่ย ตะพัดข่อยล่ำมาเนี่ยมีเจ้าภาพนี่ละเฮ็ด กองบุญด้วยใจใสศรัทธาใหญ่ที่สุดจ้างหอดหมอลำมูคณะใหญ่อีก2 มือ ข่อยกับเจ้าบุญหลายได้นี่ได้มันห่วมบุญน้ำเพลินเนี่ย ให้ว่าจังสันเอาละถือว่าเป็นลูกที่ดี ในหลักบาลีลูกไม่อยู่กี่อย่าง อันนี้มันลูกพ่อประเสริฐ ลูกแม่สำราญ เป็นลูกที่ดี ในหลักบาลีบอกไว้หนึ่งอภิชาตบุตรบุตรปิศาตาให้บารมีล้นเลือนเฮ็ดอีหยังก็ขึ้นฟู่ฟืนพ่อแม่ตน พ่อแม่ได้เบิ่งสนจนกระทั่งได้มีสุขนิราชไพ่ไก่ถูกลูกดีก็มีนาพาให้วงตระกูลลุงเจริญดีสีหงพวกพ่อลุงแม่ป่ามีนาซาไก่ ลูกอย่างที่สองบอกไว้เรียกว่าอนุชาตบุตรบุตรปิศาตาให้เสมอกันกับพ่อแม่บ่แม่นเลวบ่แม่นแย่เสมอดำว่าซ้ำกลางล่างเถื่อมันขี้หาย ล่างเถื่อกระส่งดีหาบางที่มันเสียแต่ก็อาศัยได้ พุทธองค์ก็เลยบัญญัติไว้เสมอกันกับพ่อแม่บ่แม่นเลวบ่แม่นแย่เสมอดำว่าซ้ำกลางลูกอย่างที่สามโนนนารายเราไม่มี โดยเฉพาะบ้านชาติอีกแล้วโลด ลูกอย่างที่สามเรียกว่าอวชาตบุตร ลูกบ่สมลูกบ่สร้างการงานที่ขั้นกอ เกาะแต่พอ เกาะแต่เมียเกาะแต่พี่แต่น้องถ้าพองเท่ากะทั้งตาย ลูกซุมนี่ขี้ไล่บ่บากบันสรรหาพ่อแม่ส่งไปศึกษากะมวนเฮห้าลิน หากเคยเห็นมาแล้วหลายแนวบ่อยากเอ่ยลูกผู้ใดก็สร้างเว้ย ลูกผู้ใดก็สร้างเว้ยบ่ยันยอให้ห่อใจ ลูกบางคน พ่อแม่เว้าก็บ่ได้ไม่แก่มันเหลือดัด สังเกตบ่แม่นั่งอยู่นี่ ว่าลูกเจ้าของดื้อหลานแห่งมึนตืมเข้าไปอีก แม่นบ่แม่ ใหญ่ขึ้นมาพอว่าแพ่แว่เนี่ยนี่ได้โทรศัพท์นี่มันกดโทรศัพท์ส่งหาผู้บ่าวส่งไลน์ส่งเฟซหาผู้บ่าวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่หั่น ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่หั่น คันแม่ใส่อีหลาไปซื้อของไอ้แม่แน่มันกะเดียว อีหลาซื้อของไอ้ยายแน่มันกะเดียว มันเดี๋ยวแต่เช้าจนฮอดเที่ยงมันก็บ่ลุก เอาไปเอามาแม่ก็เลยด่ายายก็เลยให้โอ้ย เป็นอย่างสิมึงสิเฮียนให้จบให้กูซ้ำบ่น้อยายก็เลยด่าอีหาหีเขียว ยายศูนย์ ก็เลยด่า ด่าไปแล้วเอาไปเอามาก็เลยเป็นน้ำคำเบาน้ำคำด่าอีหลีบัดเฮียนบ่จบซ้ำผู้แม่มาคิดเป็นน้ำคำกูนี่บ่ คำเบาพ่อแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์เด้ ผู้ใหญ่เสริฐเราเฮ็ดแต่สิ่งดีๆไว้ลูกเราเลยได้แต่สิ่งดีๆโตนี่เห็นบ่ นั่น คือมันเป็นน้ำคำด่ายายนี่บ่ หรือเป็นแนวนั้น คันเป็นจังสั้นเดี๋ยวผมสิบอกให้เด้อ บ่ต้องไปอด ด่ามันโลด แต่ว่าหาคำมาด่าใหม่โอ้ย กูคือเหลือใจแต่อีหาล้าน อีบ้านจัดสรร อีท่องคำแทง อีรถเบนซ์ อีที500ไร่ ด่าให้มันรวยก็มองรถ นั่น ขั้นลูกเป็นจังสัน ขั้นลูกเป็นจังสันให้คอยเผาเอาเล่างัดบางเถื่อขึ้นมาบางขออย่างเดียวอย่าสิวังมันถิ่มสนิมกินกัดก่อนให้คอยบอกคอยสอนมือละเล็กมือละน้อยบางที่คอยสีอ่อยคืน อีแมวเอ้ยมึนปันใดกะหลานเฮา ดื้อปันใดกะลูกเฮาคอยเว้าคอยจ๋าเอาเนาะแม่เนาะนี่ละเด็กหน่อยสุมือนี่แห้งเบาใส่มันแห้งเห็ดใส่แห้งดามันแห้งตืมเฮาซ้ำ แต่นั่นคอยบอกคอยสอนเอาเนาะแม่เนาะเลยขอแสดงความดีใจนำคุณแม่สำลันเด้อตลอดฮอดท่านผู้ใหญ่ประเสริฐพยุงตน ผู้ที่ล่มเสียหายตายไปแล้วไปสู่ปรโลกบางนาล่าแล้วก็บ่เห็นอีหล่าเอ้ยเดี๋ยวแม่ขออนุญาตเด้อจักหน่อยสิเงาให้เพราะว่านักดนตรีกินเข่าอยู่ก็เลยล่ำดนจักหน่อย นักดนตรีกินเข่าย่อย กินแล้วไปเดี๋ยวเด้อจักหน่อย ฮะ เป็นธรรมดาทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ถ้าไม่อยากตายก็ไม่ต้องมาเกิด ตายไปแล้วอะไรเอาไปได้ด้วยแม้แต่เมียสวยสวยก็ไม่ตามเราไป อีหล่าเอ้ย ไปก็ไปตั้งแต่ผู้ใหญ่ประเสริฐได้เมียเราบ่ได้ไปนำเด้ ฉะนั้นแล้วเป็นธรรมดาก็ต้องตาย คือเจ้าก็คือกัน ข่อยก็คือกัน ช้างต้นใหญ่ๆก็ตาย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆก็ตาย เป็นหยังจังต้องตาย พิจารณาเบิ่งแล้วดังกับแข้ว คิ้วคางหางตา แขนกับขา เนื้อหนังทุกอย่าง อยู่นำเฮากะซ่าง แต่บ่แม่นของจริง บ่ว่าชายหรือหญิง เฒ่าอ่อนหรือแก่ เคยได้ยินบ่แม่องค์พระศาสดา เพิ่นได้เทศนาสอนคนหมดหมู่ ว่ามนุษย์เฮาอยู่ในวัฏวน เพียงแต่เรียกว่าคนตัวตนสมมุติ สมมุติเจ้าเป็นกำนัน สมมุติเจ้าเป็นตำรวจ สมมุติข่อยเป็นหมอลำ นั่น เพียงแต่เรียกว่าคนตัวตนสมมุติ ทรัพย์สิ่งของทั้งสุดใส่ไว้ประดับประดา เก็บไว้ก็บ่มีราคาดอก คันเฮาเก็บไว้ มีแต่ไฟสิไหม้จูดจีเผาลน ตลอดฮอดตัวตนคนเฮาเจ้าหล่อน เมื่อจิตใจเฮาอ่อนนี่สิ้นมับดับขันธ์ บ่ได้พอ 10 วันก็เป็นดินเป็นฝุ่น ไฟไหม้ถิ่มจนมุ่นเป็นถ่านเป็นเถ้า ฉะนั้นคนเฮาสิเอาหยังแน่ๆ พ่อประเสริฐ ตายไปแล้วไปสวรรค์ตั้งแต่วิญญาณจิตใจ ไปนรกก็ไปแต่วิญญาณคือเก่า ทิ้งสังขารบูดเน่าคิ้วคางหางตา มีแต่แห้งแต่กาญาติกินเงิน อีแม่เอ้ย ผู้ปนอนเดี๋ยวตื่นฮู้ตัวฮู้ตน ออกจากวัฏวนตัณหาทุกอย่าง แม่นสิมีกะซ่างมันที่ทุกข์กะตาม แท้อยู่ใต้ง่าขามนี่แฮงบ่มีทางงึด หลวงพ่อเพิ่นบ่งึดเด้ล่ะ เห็นบ่นั่น อันหางเครื่องเด้าดีๆ บางหันให้หลวงพ่อเพิ่นเบิ่งน่ะ เพิ่นบ่งึดเด้ล่ะ เพิ่นตัดเบิดแล้ว หลวงพ่อเพิ่นบ่งึด แต่ว่าข่อยกับผู้บ่าวนั่งอยู่หน้าเวทีนี่คึด คึดบ่พอลุงไง บุยตอดเงาเงือกโลด <laughs> หลวงพ่อเพิ่นบ่คึด แต่ว่าข่อยนี่คึดเทิงจ่มเสียดาย เสียดายบ่ได้หลา คันสวยสวยจังซี่ ผู้งามงามจังซี่ เสียดายไฟสิไหม้ถิ่ม เสียดายไฟสิไหม้ถิ่ม สองหิมกะสิกลายเป็นฝุ่น โนนขวยตุนกะสิเข้าขี้เมียง บักเสียงน้อยสิบ่เห็นกำนี้ โอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ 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 โอ้ยละหนอ ฮะ อย่าคิดเป็นอื่นเป็นไกลเด้อมื้อนี้เด้อ ถือว่าข่อยนี่เป็นเสี่ยสุนิต ถือว่าข่อยนี่เป็นเสี่ยสุรินทร์ พี่ธเนศเสี่ยสุรินทร์ก็เลี้ยวไปเนาะ มื้อนี้คันข่อยจับแก้มให้ก็ให้เจ้าว่าญาติเจ้าจับเสี่ยสุรินทร์จับเด้อ เห็นแก้มก็เป็นแต่อยากดม เห็นนมก็เป็นแต่อยากจับ ใส่มันนมแท้ให้นมปลอมมาให้ข่อยบายมึงดู มันเอาขี้ฝอยงัดไว้ดิ ตั้งแต่หนังเขายังกอดกันอีหลีเนาะ ลิเกเขาก็กอดกันอีหลีข่อยกับเจ้ากับนักแสดงคือกันแกมันสมบทสมบาทให้บ้านชาติเพิ่นซาเลยไป แม่นบ่ เหลียวเห็นแก้มก็ยังเป็นแต่อยากดมเหลียวเห็นนมก็ยังเป็นแต่อยากจับขั้นเหลียวเห็นท้องน้อยก็อยากทับจักเถื่อดี อดไว้เด้อใจเด้อ อดไว้เด้อใจเด้อ ขั้นแม่นอดบ่ได้ก็ให้จักเถื่อในเด้อ เถื่อเดียวก็เอาดอก บ่ต้องแพงดอก นี่บ่เห็นตีขี่รถมาฮอดทางโค้งเขาเขียนระวังโค้งอันตราย มองไหนเขาเห็นหนทางซ่อมถนนเขาก็เขียน ตะป้ายติดไว้มีกองวัสดุบนไหลทางเห็นบ่ ข่อยมาฮอดทางเขาก็เขียนลูกศรชี้ไว้ไปอำเภอไปตำบลโนนระเวียงข่อยก็เลี้ยวมา ขันเจ้าย่านมือข่อยถือย่านมือข่อยสู้หลายก็เขียนป้ายติดเป๊ะไปหัน หีข้าขยะแตะ เขาจะได้โหฮะให้ข่อยตั้งหลักสักกันเนาะเดี๋ยวไอ้นักดนตรีแล้วไป เอากันไปแล้วจะเอาอีกก่อนหนึ่ง เดี๋ยวเด้อคำนักดนตรีกินข้าวอยู่ อ่ะ ข่อยบ่ฮู้ว่าบ้านศาสตร์สิเป็นคือบ้านข่อยบ่ บ้านข่อยนี่ผู้เฒ่า60 70 80นี่เงินผู้เฒ่า600 700 800แพงแพง หลาน ขอซื้อขนมจมแต่เช้าจนค่ำ ปวดแขวก็บ่กล้าไปหาหมอ วินหัวก็บ่กล้าซื้อยากินแต่ว่ามือเลขออกป้อมใส่เลขปัด คือกันบ่แม่ อันนี้บ้านผมเป็นเบิดบ้าน บ่ได้ว่าบ้านเฮาดอกบ้านผมบุละเท่าเท่าติวติวอันคันงวดได้เพิ่นถือนะ อันดีใจหลายเนี่ยถือ20 บาท30 บาทย่างห้องมาตะปากทางมันกูถือเลขมึงถือกินยัง ห้องใช้กัน เงินเลขเบิดแต่อยู่ร้านค้า คันงวดได้ว่าถือหมานอนอยู่ซื่อๆกับย่างไปเตะมันเฉ หนีเนี่ยหมากูแห้งว่าถือเลขเป็นคือกันบ่ บ้านผมอันบ่ได้ว่าบ้านอื่นเอาบ้านผมนี่ละ คันงวดใดบ่ได้เล่นเลขว่าสันกระส่วนกันไปเล่นไพ่เนี่ย ขาไกวห่างตาละ2 บาทได้กระต้าบากหอยสอดลอดแข้งหัวไปปั๊บ ไปนั่งเตียงแล้วก็ขาไกวห่างสินเน็บปั๊บ เอาอีมึงเป็นขาท่านจับปั๊บปั๊บปั๊บ งวดหนึ่งตำรวจแล่นมาไล่ ไม่ไงหนึ่งบ่มีแนวสิเฮ็ดแล่นลงหนองน้ำงุ่มบ่หอยเซย ตำรวจว่าได้บ่ละย่ายพระผู้เฒ่าเลื่อมตัวฉันบ่ได้ดอกฉันมีแต่เสีย ไม่เงี้ยหนึ่งแลนขึ้นตั้งเฮียน จากบ่หูจากแนวเสียเอาผมห่มน่วมตุ่มบัดเห็นแต่ผมพีดิกอยู่ ตำรวจว่าเป็นอะไรล่ะยายพะนะปล่อยจากแนวสิว่าโอ้ยฉันบ่ได้เป็นหยังดอกฉันเป็นเจ้ามือพะนะ บ้านเฮาแต่บ่มีดอกเนาะ ครับนักดนตรีแล้วล่ะก็ขึ้นเด้อ บอกความในใจสักวันเนี่ย เคยล่ำอยู่ดอกงวดบางหันตั้งใจไว้ว่าสิได้เงินเลขแน่เนี่ยมาซื้อจ่ายค่ารถไถเอาเขาใส่เรา84ข่อยกระนำ85ข่อยกระนำอันบัด64 65อันบัดอัน11นั่นเลขทะเบียนรถนายกนายกอีหยัง นำเอาวัดแม่ น้องมองเขาก็ใจเครื่องเดียวแต่ว่าจักสิเฮ็ดจังใดเนี่ยมันมักเนาะเป็นธรรมดาถ้าอยากได้ของเขาต้องเอาของเราไปเสี่ยงถ้าเขาไม่เกี้ยงเราก็เกี้ยงมันเป็นเรื่องธรรมดา ว่าแม่นมักแต่พี่น้องบ้านชาตดอกหลวงพ่ออยู่วัดก็มัก ช่าง ฮะ เบ้าเรื่องเลขเรื่องหวยรวยเบือบักไงพากันเบ็ดไปใส่หลวงพ่อปากเด่งบ่จักเศร้าจักเลงถือไปเงาเงาพ่อแต่เพิ่นได้เข้างวดนี้หวยดังแม่นไผห้ามก็บ่ฟังดอกซาดแนวตูมักข่อยนี่มาก หมอแค้นข่อยก็มัก แต่ว่าพี่น้องบ้านชาตคิดเบิ่งแล้วสาวหมอลำแหงคักนี่โตการสำคัญไปเห็นรถชนกันกะแล่นไปเบิ่งเลขถ่าย คนออกลูกไงใส่รถเบอร์3เป่าแล่นไปถามทะเบียนเลขยังสูง มันก็บ้าคือกันได้แม่พ่อต้นไม้ก็ไปถูเอาแป้งท่าปากจมบ่ว่าข้าวก็ก้มสอดซองมองดูเลขออกมาแล้วสู53เฮ้ยแม่น49ซุ่มไปน้ำกะเว้าสันก็เห็นคือกันงวดก่อนนี่กลับไปฮอดบ้านเพิ่นเตกพันคูณพันโตเต็งตังหากโทษเถอะแม่เอ้ย เลขออกมาเดือดตะหีกับด่ามันออก432แล้วไปจำฮอดท้องแล้วบ่มีเงินไทย บ้านนี้เปลี่ยนไม่ไปได้เลขปฏิทินเนี่ยบัดน่ะ หูไปได้เห็นซุ่มไปน้ำกันเว้าเลขมันสิออกตัวเก่าตามในเด้อสูเด้อ ได้เลขมาเป็นมาแล้วก็เป็นเซเลเพอร์ไผทำก็บ่บอกสิบอกได้จังไดงวดนี้สันได้มาไม่บอกก็ได้ดอกเลขมันที่เคลื่อน พอแต่ไปหอดเงื่อนบัดน่ะเขียนใส่กระดาษน้อยๆเสียงไว้ใต้หมอนมูเจ้าเคยเสียงเลขบ่ เขียนใส่กระดาษน้อยๆเสียงไว้ใต้หมอนหอดยามนอนพันเป็นบ้าเป็นหัวบัดน่ะมืออื่นเลขสิออกขึ้นนี่นอนกับบ่หลับ เลยเป็นบ้าเป็นหัวงวดหนึ่งนั่นเมื่อได้เศร้าไปถือหำผัวงวดนี้ต้องมีเกา มือลงเศร้าไปถือหำผัวงวดนี้ต้องมีเกา ทางผู้ผัวก็ได้เบา เออ หำกูหำกู ผัวได้ฟาดโกกหูนี่เอาเสียซ้ำที่เป็นจังไดคนดีถือรางวัลที่หนึ่งมันได้รางวัลที่หนึ่งแต่อยู่ในมุงคนในแม่เอ้านักดนตรีได้แล้วยังได้แล้วก็ยาวให้พี่น้องได้แก้หนาวจักก่อนดู